ฝึกรู้ลมหายใจนะอย่างที่ผมสอนนะครับบางครั้งก็รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติ บางครั้งยังอึดอัดแล้วรู้สึกได้ว่าตอนที่มันอึดอัดเนี่ยมันมักจะฝืนๆเมื่อช่วงลากลมเข้าพยายามไม่ฝืนแล้วนะตั้งใจจะรักษา จะตั้งใจให้ร่างกายมันเริ่มหายใจเข้าเองแต่บางทีมันยั้งไม่ได้อะไม่รู้เป็นเพราะว่า เคยฝึกผิดๆมาจนชินหรือเปล่านะอันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาแบบนี้ผมอยากให้ย้อนกลับไปดูนะคลิปคลื่นปัญญานะครับที่ ให้ฝึก หายใจเข้า หายใจสั้นหายใจยาวให้เป็นนะครับเนี่ย ที่ คือทุกครั้งที่จะเริ่มเนี่ย มาดูตรงนี้ก่อนเลยเพื่อให้มันขึ้นใจจริงๆนะ คือถ้าร่างกายของเราตอบสนองกับการเห็นแอนิเมชันแบบนี้ได้เนี่ยนะ มันจะเข้าจุดถูกทุกครั้ง คือไม่ใช่ว่าดูครั้งเดียวแล้วก็ ไม่ควรกลับไปดูซ้ำอีกเลยไม่ใช่นะไม่ได้มีอะไร ห่วงห้ามไม่ได้มีข้อห้ามอะไรแบบนั้นจริงๆผมทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้คนที่ฝึกสมาธินะครับไม่หลับตาแล้วก็หลงเข้ารกเข้าพงทางความฟุ้งซ่าน เพราะว่า ต่อให้เราเคยทำได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็ตามเนี่ยมันมักจะลืมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เรากำลัง หัวยุ่งจากการทำงานมากลับมาเข้าบ้านเนี่ยมันลืมหมดแหละว่าไอ้ที่เคยทำได้มันทำยังไงนะฮะ หลับตาปุ๊บเนี่ยก็หลงเข้าป่าทันที ก็ถ้ามาดูแอนิเมชันนะฮะ แล้ว ให้ร่างกายของเราตอบสนองสิ่งที่เราเห็นอย่างเป็นไปเองนะฮะคุณจะรู้สึกว่า อ๋อเนี่ยภาพเนี่ยเหมือนท้องของเราเนี่ยป่องขึ้นมาค่อยๆป่องเป็นลูกโป่งอ่ะที่มันยืดหยุ่นแบบไม่มีความเกร็งนะแล้วก็ค่อยๆยุบลงไปเกิดความรู้สึกสบายถ้าคุณสามารถเห็นแอนิเมชันนี้แล้วก็เกิดความรู้สึกสบายตามได้ อันนั้นแหละคือเข้าจุดที่คุณบอกว่าบางครั้งก็เป็นธรรมชาตินะฮะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะไม่เอาแบบลวกๆนะ คุณจะเห็นแอนิเมชันเนี้ย มันมีจังหวะของการค่อยๆป่องออกมานะพอป่องสุดหยุดค้างแป๊บหนึ่งก่อนที่มันจะยุบเข้ามา นี่คือความแตกต่างอีกข้อหนึ่งที่หลายคนไม่สังเกตแล้วก็ไม่สนใจนะถ้าเราป่องท้องออกมาแล้วรีบยุบลงไปเลยเนี่ยมันจะเป็นจังหวะตามใจอยาก มันไม่ใช่จังหวะตามที่ควรจะเป็นตามธรรมชาติคือตอนที่เรา รู้จักที่จะ มีจังหวะหยุดแป๊บหนึ่งทั้งตอนที่หายใจเข้าแล้วก็ตอนที่หายใจออกหมดนะมันจะไปสร้างความเคยชินขึ้นมาอีกแบบ เทรนร่างกายเนี่ยให้ปรับสภาพ ให้มีความลงตัว มีความยืดหยุ่นมีความพร้อมมากพอที่จะหายใจยาว พูดง่ายๆว่าหายใจยาวเป็น ปกติเนี่ยคนจะหายใจยาวกันไม่เป็น เป็นแต่หายใจสั้น ซึ่งนั่นแหละที่ทำให้ฝึกเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไปไม่ถึงไหนสักทีมันไม่เป็นอัตโนมัติสักทีมันไม่เป็นเหตุเกื้อกูลให้เกิดการรวมดวงนะเป็นสมาธิสักทีนะแต่ถ้าฝึกแบบนี้แล้วพบว่าหายใจยาวเป็นแล้วล่ะหายใจยาวได้เป็นปกติ คุณจะพบว่าจิตรวมเร็วได้มากเลยนะได้มากกว่าที่มันฟลุกๆนานทีปีหนเกิดทีอันนี้มันรวมได้เกือบทุกวันเลยโดยแม้กระทั่งว่า ชาวเมืองอย่างเราๆท่านๆเนี่ยที่ทำงานจนหัวยุ่งมาทั้งวันเนี่ยนะ ก็จะเกิดความ สามารถนะที่จะเข้าสมาธิได้เพราะอะไรเพราะว่า พอคุณหายใจยาวเป็นเนี่ยนะมันจะหายใจยาวขึ้นมาเองเรื่อยๆทั้งวันมันจะติดใจมันจะชอบใจมันจะพอใจ อันนี้พอฟังคำนี้อย่าไปบอกว่าอ้าว พอใจก็แปลว่าติดสมาธินะสินะคือเอาให้ติดซะก่อนเถอะนะเอาให้เป็นซะก่อนนะแล้วค่อยไปคิดละค่อยไปคิดวางมันในภายหลังคือมันไม่ยากหรอกถ้าหากว่าทำสมาธิเป็นแล้วเนี่ยนะขอให้ทำเป็นจริงๆเนี่ยเราไปพิจารณาจากการที่มีสัมมาทิฏฐิแข็งแรงมากพอเนี่ยนะไม่ต้องกลัวติดนะไม่ต้องกลัวติดสุขไม่ต้องกลัวติดสมาธิใครจะมาว่าโจมตีอะไรยังไงเนี่ยขอให้กลับไปดูที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ท่านสอนอย่างนี้จริงๆนะในอานาปานสติเนี่ยให้เอาความสุขก่อนเอาความสุขให้ได้ก่อนให้จิตเนี่ยมันมีความตั้งมั่นให้จิตมีความมั่นคงแข็งแรงนะจากนั้นค่อยเอาความสุขมาพิจารณาโดยความเป็นภาวะไม่เที่ยง นะ พอทำได้เนี่ย มันจะง่ายไปหมดเลยไอ้ที่เหลือเนี่ยนะเส้นทางสู่มรรคผลเนี่ยมันนิดเดียวแต่ที่มันไม่ได้เนี่ยเพราะไม่ฟังดีๆนะครับยัง ไปบอกว่าโอ๊ยทำสมาธิแล้วติดสุขแน่ๆผมเคยเห็นมากๆบอกว่าโอ๊ยเนี่ยผมทำได้ไม่มีปัญหาแต่ว่า ผมไม่อยากไปเป็นพรหมผมอยากไปนิพพานเพราะฉะนั้นผมไม่ทำสมาธิจะเจริญปัญญาอย่างเดียวเจริญแบบแห้งๆอ่ะนะแล้วก็เสร็จแล้วไปไม่ถึงไหนขี้โมโหนะแล้วก็ไปตีโพยตีพายอาละวาดฟาดงวงฟาดงาว่าคนปฏิบัติเขาว่าเป็นพวกโง่เง่าเต่าตุนเป็นพวกที่ ทำผิดวิธีทั้งที่ตัวเองนั่นแหละไม่ได้ดูวิธีของพระพุทธเจ้านะอันนี้ไม่ได้พูดถึงคนถามนะแต่พูดเลยไป พอมาถึงจุดหนึ่งก็ <laughs> มักจะ คิดไปถึงจุดอื่นนะฮะ ยุคนี้สมัยนี้เนี่ย คนกลัวติดสมาธิกลัวติดสุขจนกระทั่งไม่ทำสมาธิแล้วก็ไม่มีความสุขมากพอที่จะหล่อเลี้ยงให้สติเนี่ยมันแข็งแรงยั่งยืนมากพอที่จะอยากทำต่อไม่เกิดฉันทะที่จะเจริญสตินะเนี่ยเพราะบางที คือแม้แต่ครูบาอาจารย์ดีๆเนี่ยก็พูดนะบอกระวังติดสุขกลัวติดสุขมันเลยกลัวกันจริงๆกลัวแบบกลัวหัวหดเลยคือไม่รู้จะทำสมาธิท่าไหนให้มันถูกต้องกันแน่นะเพราะพอเกิดความสุขปุ๊บนี่ปฏิเสธความสุขทันทีแทนที่จะพิจารณาว่าสุขไม่เที่ยง นะตามที่พระพุทธเจ้าสอนแต่กลายเป็นว่าปฏิเสธความสุขทันที จะทำให้สมาธิของตัวเองอ่ะมันออกแนวไหนก็ไม่ทราบขอให้นิ่งด้วยแล้วก็มีความทุกข์ด้วยหรือยังไงก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายคืออย่างไรนะ